ซึมกันทั้งประเทศ กัมพูชาสุ่มเสี่ยงตกรอบหลังเสมอฟิลิปปินส์ฮอนดะทำใจไม่ได้ ทีมควรชนะ เดี๋ยวซีเกมหนนี้จะกร่อย เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดเต็มเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับ ที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้ากรัม เพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้นนะครับ มี สอง รสชาติที่เลือกทาน รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ และก็รสคุกกี้แอนด์ครีม ในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาท ซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา คลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลซีเกมกันหน่อยนะครับ ไม่ใช่กลุ่มของทีมชาติไทย เพราะว่าทัพช้างศึกของเราเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมแข่งขันหลังจากเกมแรกชนะสิงคโปร์เนี่ยได้อยู่พัก ห้าถึงหก วันค่อยแข่งอีกทีเจอกับมาเลเซียนะครับ แต่ถ้าว่ามีอีกหนึ่งสายคือสายของเจ้าภาพนะครับ อย่างทีมชาติกัมพูชาเนี่ยก็ลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องเป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับ ต้องบอกตอนนี้เนี่ยกัมพูชาก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยพวกเขามั่นใจมากนะครับ หลังจากเอาชนะตีมอร์เลสเตขาดลอยเลยนะ หลังจบเกมเนี่ยผู้ช่วยโค้ชฮอนดะออกมาประกาศชัดเจนว่าจะไปสนชาติอื่นทำไม ทีมชาติกัมพูชาเนี่ยจะเป็นแชมป์ซีเกมโคตรจะมั่นนะครับ พอเขาประกาศออกมาแบบนี้เนี่ยผมก็เฝ้ารอดูเลยนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะเจ๋งอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า เพราะเกมที่สองเนี่ยเจองานหนักมากขึ้นมาเจอกับฟิลิปปินส์แต่ฟุตบอลฟิลิปปินส์ในระดับเยาวชนเนี่ยเมื่อไปเทียบกับอินโดมาเลเซียเนี่ยคุณภาพของพวกเขายังเป็นรองนะครับ ซึ่งเกมนี้กัมพูชาแน่นอนนะครับแฟนบอลให้ความสนใจเข้ามาชมกันเต็มความจุ ห้าหมื่น ที่นั่งนะครับบรรยากาศยังคงคึกคัก และก็ที่สำคัญนะครับ จับตาดูเคสึเกะฮอนดะหลังจากเกมแรกเนี่ยก็เจอผู้สื่อข่าวกัมพูชาเนี่ยติงในเรื่องของการแต่งตัวคุมทีมว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่าใส่ขาสั้น จนล่าสุดสื่อกัมพูชาเนี่ยโดนผู้นำประเทศของพวกเขาเนี่ยออกมาบอกว่าควรที่จะขอโทษฮอนดะเดี๋ยวนี้ไม่ควรจะไปวิจารณ์ จะแต่งยังไงก็ช่างเขา แต่เขาจะสามารถทำกัมพูชาให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ฮอนดะเลยจัดหนักจัดเต็มครับ มาในชุดอย่างเท่เลยคุณดู เสื้อโปโลดูกางเกงดูรองเท้าสิครับ โอ้โห ลุคนี้ต้องบอกว่าเท่สุดๆนะ เล่นเอาซะแฟนบอลในโลกโซเชียลเนี่ยต่างกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆ ส่วนในเกมการแข่งขันเนี่ยกัมพูชาเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันเป็นงานที่ไม่ง่ายของกัมพูชาเลยนะฟิลิปปินส์เนี่ยมาสู้ได้อย่างดีและมีช่วงหนึ่งที่กัมพูชาเนี่ยต้องไปเล่นตั้งรับและรอสวนกลับนะครับแต่ปรากฏว่ากัมพูชาเนี่ยจังหวะสวนกลับเฉียบคมได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากคิริน่านาทีที่ยี่สิบหกยิงไกลเข้าไปลูกเนี้ยประตูฟิลิปปินส์พลาดด้วยรับไม่ได้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยโหก็เป็นเกมของฟิลิปปินส์เลยกัมพูชาไปคิดเยอะนะครับไปเล่นรับแล้วก็รอโดนเลยฟิลิปปินส์รู้อยู่แล้วนะครับว่ากัมพูชาจุดอ่อนอยู่ตรงไหนเขาก็เปิดยัดเข้าไปยัดเข้าไปสุดท้ายครับ คาริโน่เขาหม่งประตูตีเสมอได้ให้กับฟิลิปปินส์ในช่วงทดเจ็บนาทีที่เก้าสิบบวกสองนะครับเล่นเอาซะแฟนบอลกัมพูชาเนี่ยเงียบกริบกันทั้งสนามเลยอุลตร้าแคมโบเดียเนี่ยโอ้โห ร้องเพลงไม่ออก เพราะโดนตีเสมอในช่วงทดเจ็บซึ่งมันจะจบอยู่แล้วนะครับเล่นเอาซะนักเตะกัมพูชาเนี่ยขาอ่อนกันไปตามๆกันจบเกมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนซึ่งพูดตามตรงว่ากัมพูชาเสียหายนะครับ หลังจากผลเสมอในเกมนี้เนี่ยเพราะว่าไอ้โปรแกรมที่เหลืออีกสองนัดเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะรั้งเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ นะด้วยการแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง มีอยู่สี่แต้ม แต่หลังจากนี้กัมพูชาเจองานหนักเจอทั้งอินโดแล้วก็เมียนมาด้วยเพราะฉะนั้นไอ้สองเกมที่เจออินโดกับเมียนมาพูดตามตรงว่ากัมพูชาห้ามแพ้ถ้าเกิดกัมพูชาแพ้เนี่ยมีสิทธิ์จะตก รอบแบ่งกลุ่มเอานะครับอย่างที่บอกว่าการเสมอฟิลิปปินส์มันเสียหายจริงๆนะ เออโอ้โหเล่นเอาซะแฟนบอลเซ็งแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเขามั่นใจเขาประกาศศักดาว่าจะเป็นแชมป์เหรียญทองซีเกมนู่นนี่นั่นพอเขาเสมอฟิลิปปินส์มาปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็ไปหาพวกเขาเพราะว่า ชาวอาเซียนหลายๆชาติก็ต่างไปคอมเมนต์ว่านี่เหรอเต็งแชมป์เล่นได้แค่นี้นะเสมอฟิลิปปินส์เล่นเอาซะกัมพูชาเงียบกริบจริงๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวรอดูเลยแต่เดี๋ยวกัมพูชาเขาจะได้พักนะเพราะโปรแกรมต่อไปของสาย เอ เนี่ยอินโดจะเจอกับเมียนมาแล้วก็ติมอร์เลสเตเจอกับฟิลิปปินส์เล่นกันที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมผลการแข่งขันในเกมหน้าเนี่ยมันจะส่งผลต่อโอกาสเข้ารอบของทีมชาติกัมพูชาเลยเออเผลอๆอาจจะไม่มาตามนั้นหรือเปล่าเนี่ยอยากเจอเหลือเกินนะไทยเราเนี่ยอยากจะเจอกัมพูชาอยากจะสอนเชิงฟุตบอลซะหน่อยไม่รู้ว่ากัมพูชาจะมาตามหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดว่ากัมพูชาจะมาตามนัดไหมลองคอมเมนต์เข้ามากันได้แต่ที่แน่ตอนเนี้ยหนาวๆร้อนๆแล้วนะครับหลังจบเกมเคซึเกะฮอนดะนะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาระบายผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเลยนะครับบอกว่า พูดง่ายๆว่า กัมพูชาน่าจะชนะเกมนี้ แต่ทว่าได้เพียงแค่หนึ่งแต้ม แต่จริงๆเขาก็ภูมิใจกับลูกทีมแต่จะต้องเปลี่ยนความคิดในเร็วๆนี้และต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมนัดต่อไป ในส่วนของทีมชาติกัมพูชาจะแพ้ไม่ได้ฮอนดะก็กระตุ้นนะเพราะเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าศักยภาพของกัมพูชาเนี่ยไปเจออินโดกับเมียนมาเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ก็ยังมีลุ้นอ่ะเดี๋ยวรอดูผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกชาติในอาเซียนเนี่ยต่างจับตามองกัมพูชาว่าจะมาตามนั้นหรือเปล่าถ้าไม่มาตามนัดบอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์จะกลับคืนสู่กัมพูชาหนักแน่นอนนะครับนอกจากฮอนดะแล้วเนี่ยยังมีนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะเขาบอกว่าขอชื่นชมนักเตะกัมพูชาที่เล่นได้ดีในการแข่งขันฟุตบอลซีเกม ก็สู้กันต่อไปเขาบอกว่าให้ทีมกัมพูชาประสบความสำเร็จในการแข่งขันนัดต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูว่านัดต่อไปของกัมพูชาจะชนะได้หรือเปล่าถ้าแพ้ขึ้นมางานงอกแน่นอนนะครับแต่ทรงเนี่ยน่าโดนนะเพราะกัมพูชาเนี่ยเขาเล่นแบบ เล่นบอลหนักอ่ะแล้วที่สำคัญคือมันไม่มี วี อาร์ ในครั้งนี้มันก็เล่นกันหนักแบบ dirty football กันค่อนข้างเยอะนะเออเดี๋ยวรอดูนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมาอัปเดตมากก็อยู่ในขั้นตอนการฝึกซ้อมปกตินะครับส่วนโจนาธานเข็มดีกับเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์เนี่ยสองนักเตะ ที่จะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ย ก็มีรายงานนะว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเดินทางมาสมทบหลังจากไทยลีกปิดฤดูกาลก็คือนู่นเลยน่าจะลงสนามได้น่าเจอเวียดนามเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้นักเตะที่มีอยู่ไปก่อนนะครับโค้ชอะไม่น่าเป็นกังวลโค้ชอะบอกแล้วทุกคนพร้อมทดแทนได้ไม่มีเศรษฐสิทธิ์ยังมีชนรงค์กับปุรเชษฐ์ทอดสนิทที่ฟอร์มดีแล้วก็มีอาชิติพลขี้ลมที่เป็นกองหน้าก็ทำผลงานได้ดีนะครับก็รอติดตามนักเตะน้องๆทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นนะอยากจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จรอติดตามนะครับทีมชาติไทยแข่งนัดต่อไปหกพฤษภาคมนะครับเจอกับทีมชาติมาเลเซียช่องวันถ่ายทอดสดนะครับเวลาสี่โมงเย็นอย่าลืมติดตามและให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันได้แบบจัดเต็มนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของซีเกมที่ Channel ต้องซุยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันก็หวังจะเต็มอิ่มนะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานนะรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็รส cookie and cream นะครับในราคาเพียงแค่สิบสองบาทหาซื้อกันได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา นอกจากนี้นะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่นะครับหมอนรองคอพี่กล้อง และก็น้องสุดคิ้วนะครับ รับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ สามร้อย บาท นำใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์หรือ เซเว่น เดลิเวอรี่ เนี่ยมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คง่ายๆเลยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ คลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ